แลนสไลด์เพื่อไทยทุกที่ชีวิตดีดีเพื่อคนไทยทุกคน ประชาชนทุกคนทั่วไทยจงร้องก้องไปเพื่อไทยของเรา แลนสไลด์
เส้นทางทางการเมืองของแพทองธารชินวัตรเปิดตัวหน้าฉากครั้งแรกกับพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในฐานะประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมของพรรคเพื่อไทยในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีที่จังหวัดขอนแก่น
จำได้ว่าอายุ สิบสอง คุณพ่อได้ตั้งพรรคไทยรักไทยขึ้น อันนี้เป็นชื่อที่อยู่ในใจเสมอตอนที่คิดจะมาซ้อมพูดกับทุกคน อันนี้ขอยอมรับเลยว่าจะพูดว่าพรรคเพื่อไทยบางทีจะพูดว่าไทยรักไทย
จากนั้นแพทองธารมีบทบาทในฐานะหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเปรียบเสมือนหัวหน้าพรรคตัวจริงในทางพฤตินัยขณะทำกิจกรรมเปิดตัวครอบครัวเพื่อไทยบ้านหลังใหญ่หัวใจดวงเดิมที่จังหวัดอุดรธานี บทบาทของแพทองธารขยับเข้าใกล้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีชินวัตรคนที่สามมากที่สุดในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยพร้อมกับนายเศรษฐาทวีสินและชัยเกษมนิติสิริก่อนได้รับเสียงสนับสนุนจากสภาผู้แทนราษฎร สามร้อยสิบ เสียงเห็นชอบให้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด
คุณเศรษฐาก็เคยพูดไปนะคะว่ารังเกียจรัฐประหารนะคะ ก็อยากให้ทุกคนดูหน้าดิฉันไว้ว่าก็คงไม่ได้ชอบ
จุดหักเหพลิกผันซึ่งทำให้แพทองธารชินวัตรต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเกิดจากกรณีคลิปเสียงสนทนากับผู้นำจิตวิญญาณแห่งกัมพูชาเกี่ยวกับเหตุการณ์ความขัดแย้งตามแนวชายแดนกระทั่งเวลาต่อมาศาลรัฐธรรมนูญมีมติ หกต่อสาม ชี้ว่าเธอต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะเหตุฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ก็ขอยืนยันค่ะว่าขอยืนยันความ บริสุทธิ์ใจนะคะความตั้งใจอย่างแท้จริงที่ตั้งใจจะทำเพื่อประเทศตลอดมาไม่ว่าบทสนทนานั้นที่เป็นคลิปเสียงออกไปดิฉันเอง ไม่ได้ขออะไรเพื่อเป็นประโยชน์ของตัวดิฉันเองเลยอยากจะบอกพี่น้อง
กระทั่งแพทองธารชินวัตรตัดสินใจครั้งสำคัญถอยออกจากหน้าฉากลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่ากันว่านี่คือยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญของพรรคเพื่อไทยต้องการรักษาพรรคให้อยู่รอดและฟื้นคะแนนนิยมให้กลับคืนมาก่อนเข้าสู่การเลือกตั้งใหญ่ในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
แค่เห็นพี่น้องประชาชนขนาดนี้ก็อยากเลือกตั้งแล้วค่ะ อย่าแผ่วนะคะ กองเชียร์พรรคเพื่อไทย อย่าเพิ่งแผ่วนะคะ